สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ฮะเนื้อหาสาระสำหรับตอนนี้ครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ไลน์ Application ที่คุณผู้ชมทุกท่านจำเป็นนะฮะย้ำจำเป็นต้องรู้เลยนะครับ ก็คือเรานะ่ะอนุญาตให้แอปพลิเคชันใดบ้างนะครับ เข้าถึงบัญชี ไลน์ ของเรา บางทีนะครับมันเป็นแอปพลิเคชันที่แบบโอ๊ยปิดไปแล้วเลิกใช้ไปแล้ว หรือโดนปัญหาเรื่องไวรัสต่างๆนะครับ แต่เรายังคงอนุญาตให้เขาเข้าถึงข้อมูล นั่นหมายความว่าข้อมูลทั้งหมดที่เราอนุญาตให้เขายังคงใช้งานอยู่ได้เสมอจนกว่าคุณผู้ชมจะทำแบบนี้ครับ มองไปที่มุมขวาด้านบนครับ เห็นเครื่องหมายฟันเฟืองใช่ไหมครับ แตะเข้าไปเลย จากนั้นครับผมมาแตะที่คำว่าบัญชีครับ เมื่อแตะคำว่าบัญชีแล้วนะครับ ให้คุณผู้ชมสังเกตนะครับ มันจะมีคำว่าแอปที่อนุญาตครับ แตะเข้าไปเลยครับ เมื่อแตะเข้าไปครับ เราจะเจอกับแอปพลิเคชันทุกๆ ตัวที่เราเคยดาวน์โหลดไว้ เคยอนุญาตให้เขาเข้าถึงข้อมูลต่างๆ แม้ว่าบางแอปพลิเคชันเราได้ลบทิ้งไปแล้วครับผม แต่เขาก็ยังสามารถที่จะใช้ข้อมูลของเราอยู่ได้เสมอเนี่ย อย่าง Away โควิด สิบเก้า เนี่ยผมลบทิ้งไปตั้งนานแล้วแต่เขายังอยู่เนาะ Central Life ต่างๆ พวกนี้ครับผมไม่ได้ใช้อะไรเลยฮะ แต่ว่าเขาก็ยังสามารถที่จะเอาข้อมูลเราได้เสมอ ลองดูซิว่าเขาต้องการข้อมูลอะไรของเราบ้างครับ เรามาดูของ Central Life ครับผม เมื่อแตะเข้าไปดูฮะเราก็จะดูว่าฮะเนี่ย สิทธิ์นะครับผมเขาสามารถดูสิทธิ์การใช้งานของเราได้ครับ ซึ่งสิทธิ์การใช้งานตรงนี้ครับก็มีข้อมูลโปรไฟล์ ส่งข้อความไปที่ห้องแชทของเรา ระบุตัวผู้ใช้อะไรต่างๆครับ ซึ่งเจ้าข้อมูลพวกนี้ฮะมันก็จะไปเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการโฆษณาต่างๆ ที่เขาส่งให้มา ที่เขาสามารถติดต่อเราได้ว่าเฮ้ยคนคนนี้สนใจดูโฆษณาสนใจรองเท้าทีวีตู้เย็นอะไรเขาก็จะส่งโฆษณาเหล่านี้มาให้เราได้ หรือไม่ก็ไปทำในเรื่องของการวิจัยต่างๆ ในเรื่องเกี่ยวกับการค้าของเขาครับ เพราะฉะนั้นตัวไหนที่เราไม่ใช้แล้วนะอย่าง Central Life นะครับเราไม่ใช้แล้ว เราแตะเข้าไปเราก็สามารถยกเลิกได้โดยการดูตัวล่างครับสีแดงๆที่เขียนว่ายกเลิกการเชื่อมต่อก็แตะไปเลยครับ แล้วก็แตะตกลงอีกทีครับผม เพียงแค่นี้ฮะแอปพลิเคชันไหนที่เราไม่ได้ใช้และเราไม่ต้องการให้ข้อมูล ไม่อนุญาตให้เขาเข้าถึงเราอีกแล้วก็ทำแบบนี้ได้ง่ายๆครับ แล้วชีวิตเราก็อาจจะไม่ต้องกังวลอะไรมากมาย มีโทรศัพท์มีนู่นมีนี่มีนั่นอะไรเข้ามาข้อคงข้อความต่างๆครับผมก็เป็นไปได้เนาะและสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามเราครับ สวัสดีครับ